สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง กฎแรงดึงดูดกับความสำเร็จนะครับ ก็จริงๆอยากจะบอกว่า พื้นฐานของกฎแรงดึงดูดนะครับ เมื่อวานก็มีได้คุยไปเนาะ เกี่ยวกับคำว่า GAVE นะครับ GAVE ใช่ไหมครับ ก็จริงๆพื้นฐานของมันก็คือ ต้องมีความสุขก่อนเนาะ คือบางคน ต้องการประสบความสำเร็จนะครับ แต่ มันลืมพื้นฐานของความสำเร็จไป ในส่วนของกฎแรงดึงดูดเนี่ยพื้นฐานมันคือความสำเร็จคือพื้นฐานของกฎแรงดึงดูดเพื่อความสำเร็จเนี่ยคือความสุขนะครับ จริงๆความสุข เอ๊ะแล้วเราจะไปหาจากไหนใช่ไหมครับ บางคนก็ มันต้องสำเร็จก่อนสิถึงจะมีความสุขใช่ไหมครับ แต่ลืมนึกไปเนาะว่าจริงๆแล้วความสุขของคน อยู่ที่การมีสติ เป็นเรื่องที่น่าคิดเนาะ ก็จริงๆแล้วหลายคน ไม่ศึกษาพุทธศาสตร์เนาะก็เลยหาความสุข ได้ยาก มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ คือเราคุยเรื่องของความสำเร็จต้องการความสำเร็จต้องการความมั่งคั่งต้องการ มีคู่ครองที่ดี แต่เราลืมไปว่า ความสำเร็จ มันมาจากเราต้องมีความสุข นะครับคือจริงๆไอ้กฎแรงดึงดูดเนี่ย มัน พื้นฐานของมันคือความสุขนะครับ แล้วในพุทธศาสตร์ของเราเราสร้างความสุขได้ง่ายมากนะครับก็เพียงแค่เราเอาจิต นะครับมามีสติรู้กายหรือมีสติรู้ลมหายใจ กายเนื้อกายลมเหมือนกันนะครับ ก็จริงๆต้องบอกความลับ ของเราก่อน นะครับความลับไม่ใช่ความรักนะความลับของมนุษย์เนี่ย คือ เราเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ พุทธเจ้าท่านตรัสว่าเป็นสัตตานังหรือเรียกสั้นๆว่าสัตว์ภาษาไทยเนาะแต่ไม่ใช่คำหยาบเนาะ สัตว์เนี่ยวงเล็บคือความว่าง นะครับเราคือความว่างนะ ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกนะครับ ผูกกับขันธ์ห้านะครับก็จริงๆแล้วไอ้ตัวขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ หลายคนไม่รู้จักนะครับขันธ์ห้าคือตัววิญญาณหรือตัวจิตใจเนาะ นะครับหรือตัวธาตุรู้นะครับ แล้วก็ร่างกายนะครับความรู้สึก นึกคิด ขยายความ ตัวความรู้สึกเนี่ยคือความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยๆใช่ไหมครับตัวนึกเนี่ยก็คือความทรงจำนะครับฝรั่งเรียก จิตใต้สำนึก ดูหรูไหมจริงๆคือความทรงจำนะครับ ตัวคิดเนี่ยหรือจินตนาการนะครับฝรั่งเรียกจิตสำนึก นะครับถ้าเป็นบาลีก็คือตัวสังขารขันธ์นะครับความทรงจำก็คือสัญญาขันธ์เนาะความรู้สึกก็คือตัวเวทนาขันธ์จริงๆแล้ว ความสุขของเราเนี่ยมันจะเกิดง่ายมาก แต่ทำไมมันไม่เกิด ทำไมมันไม่เกิด ถ้าความสุขมันไม่เกิดความสำเร็จก็ไม่เกิด เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคนเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะ ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาดูโลกนะ จนแก่จนจากโลกนี้ไปนะครับวนเวียนอยู่กับความฟุ้งซ่าน มันเป็นปัญหาใหญ่ของโลกใบนี้นะครับที่ทุกคนไม่ศึกษา ศาสตร์ของการตื่นรู้ของพุทธศาสตร์ ของพุทธเจ้า ท่านสอนเนาะ ถ้าเรานะครับ เอาจิตนะครับมามีสติรู้กาย นะครับหรือเอาจิตมีสติรู้ลมหายใจ อันนี้มันเป็นความลึกลับนะ พุทธเจ้าท่านตรัสว่า อานาปานสติ เป็นวิหารธรรม ของตถาคตนะ เป็นที่อยู่ของพระพุทธองค์ ขนาดท่าน ตั้งแต่ยังไม่ตรัสรู้นะจนถึงตรัสรู้แล้วนะครับท่านพูดว่าตัวลมหายใจเนี่ยเป็นที่อยู่ของท่านนะ กายคตาสติกับอานาปานสติเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยมันเป็นความลับ ทุกคนไม่รู้ใช่ไหม จริงๆต้องเข้ามาเรียนรู้แล้วนะอย่าอยู่นอกห้องนาน <laughs> นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ คือท่านสอนเรื่องของอริยสัจสี่เนาะ และหมวดแรกเนี่ยก็คือหมวดทุกข์ใช่ไหมครับจริงๆหลายคนบอกโอ้พูดเรื่องทุกข์อีกละโอ้ไม่ใช่เลยอันนี้มันเป็นเรื่องที่มันมีความหมายกว้างมาก นะครับหมวดทุกข์เนี่ยท่านตรัสถึงเรื่องของหนัก5สิ่ง5ธาตุนะครับก็คืออย่างที่บอกเนาะก็คือขันธ์ห้านะครับก็คือตัวจิตใจ ร่างกายความรู้สึกนึกคิด แล้วเราจะจัดการอะไรกับมันดีล่ะ ทำให้เรามีความสุขทำให้เรามี ความสำเร็จในชีวิตทำให้เรามีเงินทำให้เรามีความมั่งคั่งทำให้เรามีคู่ครองที่ดีทำให้เราทุกอย่างที่เราต้องการ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันมีเฉลยนะ เราต้องวางจิตให้ถูกฐาน ถ้าวางจิตถูกฐานนะ เราจะประสบความสำเร็จในชีวิต เนาะ แล้วฐานของจิต งงไปเลยฐานของจิตมีอะไรบ้างใช่ไหมครับฐานของจิตก็มี ร่างกาย ความรู้สึก เนาะนึก แล้วก็คิด ตัวนึกไอตัวความรู้สึกเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเนาะมันเป็นความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยๆที่ทุกคนมีอยู่แล้วเนาะ ตัวฐานของนึกก็คือตัวความทรงจำนะครับตัวฐานของคิดหรือตัวจินตนาการ แต่อยากจะบอกว่าไอ้ความรู้สึกนึกคิดไอ้ตัวสามขันธ์เนี่ย เราไม่ควรจะเอาไปไว้นะถ้าเราต้องการความสุข อ้าวงงอีกเนาะแล้วทำไมต้องการความสุขทำไมไม่เอาไปไว้ในฐานของความสุข จริงไหมต้องการความสุขแล้วทำไมไม่เอาไปไว้ในฐานของความรู้สึกนึกคิดทำไม เพราะ มันเป็นฐานที่ ทำให้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแบบ ชนิดที่เรา อยากจะบอกว่ามันฟุ้งซ่านนะครับความสุขจะเกิด ต่อเมื่อเราเอาจิตนะครับมามีสติรู้กาย ขบวนการของมันนะครับ ต้องบอกว่ามันคือกระบวนการของการเกิดสติสมาธิ เนาะคือจริงๆแล้วอยากจะบอกว่า สมาธิเนี่ยมันเป็นผลนะครับ ตัวเหตุของสมาธินะครับก็คือสติ เนาะ สติเนี่ยเป็นตัวนำมาซึ่งความสุขแบบไม่มีขีดจำกัด ถ้ากฎแรงดึงดูด มันมีพื้นฐาน มันต้องมีการสร้างรากฐานที่ เรียกว่าความสุขแล้วนะครับจริงๆแล้ว พื้นฐานของกฎแรงดึงดูดเนี่ย คือคุณต้องมีความสุขก่อน แล้วมันจะดึงดูดความสำเร็จมาให้คุณ แต่ในความลับของมันเนี่ย ถ้าเราต้องการความสุขเนี่ย เราอย่าเอาจิต ไปโหยหาความรู้สึกนึกคิดความรู้สึกสุขรู้สึก คือความอยากนะครับคือความที่เราเอาจิตไปอยู่กับความรู้สึกนึกคิดเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ มันจะไม่ได้ความสุขมันจะไม่ได้ความสำเร็จมันจะไม่ได้ความ สิ่งที่อยากจะได้ แต่ถ้าเราเอาจิตมามีสติรู้กายนะครับหรือเอาจิตมามีสติรู้ลมหายใจเนี่ย มันจะก่อเกิด บางอย่างที่เป็นอัศจรรย์ นะครับในพุทธศาสตร์เนี่ยมันมีคำสองคำก็คือสมถะกับวิปัสสนา สมถะก็คือสมาธินะครับ วิปัสสนาก็คือเมื่อไหร่ที่จิต เป็นสมาธิแล้วเนี่ย เราเอาจิตมาเห็นจิตเห็นมันเกิดดับในขันธ์อีก4ขันธ์ นะครับอันนี้คือวิปัสสนา เมื่อไหร่ที่เราจิต มามีสติเห็นจิตเกิดดับในขันธ์ทั้ง4อันเนี้ยภูมิธรรมโสดาบันเดี๋ยวจะพูดต่อไปเนาะ ภูมิธรรมโสดาบันก็คือ เราจะเกิดอีกไม่เกิน7ชาติ แล้วก็จะเข้าสู่กระแสนิพพาน แต่ที่เราพูดค้างไว้ถึงเรื่องของความร่ำรวยความมั่งคั่ง คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดคู่ครองก็ได้คู่ครองใช่ไหมครับอันเนี้ย มันเป็นในส่วนของเรื่องของการที่เราเอาดึงเรื่องของฤทธิ์ทางใจจากสมถะหรือ จากสมาธิ นะครับ สมาธิเนี่ย มันมีฌานอยู่1ฌานที่1 2 3 4นะครับจริงๆมันมีถึง8นะแต่ตัด ตรงที่ฌานที่1ถึงฌานที่1ถึง4ก่อนแค่นี้ก็เหลือแล้วนะครับเหลือเฟือแล้วนะครับ แล้วเราจะทำฌานได้ยังไง ก็คือเราต้องเอาจิตมามีสติ รู้กายหรือเอาจิตมีสติรู้ลมหายใจนะครับตัวความคิดที่เป็นอกุศลเนี่ยมันจะดับ เนาะอันนี้เรียกฌานที่1เราได้ฌานแล้วนะ นะครับแล้วมันจะก่อให้เกิดความสุขยังไง เมื่อไหร่ที่เราเอาจิตมีสติรู้ลมหายใจไปเรื่อยๆ ไอ้ตัวความคิดที่เป็นกุศลเนี่ยมันก็จะดับ อะไรจะเกิดขึ้นล่ะสิ่งที่อยากจะได้มาละจิตมันก็จะมาเกาะที่ตัวปิติ หรือความสุขแบบ น้ำหูน้ำตาไหลเลย อันนี้เห็นแล้วเนาะ แล้วเมื่อไหร่ที่เราจิต มามีสติอยู่กับลมหายใจเป็นเนืองๆนะครับไอ้ตัวปิติเนี่ยหรือความสุขแบบพุ่งพล่านเนี่ยมันก็ดับเพราะมันเป็นขันธ์เนาะมันมีสภาวะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันก็จะ กลายเป็นตัวความสุขละเอียดละ อันนี้ฌานที่3นะครับ เอาจิตมามีสติรู้ลมหายใจหรือเอาจิตมามีสติรู้กายไปเรื่อยๆไอ้ตัวความสุขละเอียดมันก็ดับ อันนี้คือฌานที่4ฌานที่4เนี่ยเราจะเกิดฤทธิ์ทางใจนะครับ อันเนี้ยอย่างที่บอกตอบโจทย์ละใครต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต ใครต้องการคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดคู่ครองก็ได้คู่ครอง กฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาเอาหลักการของสมาธิเนี่ยเอาไปเล่นแร่แปรธาตุ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าในส่วนของ สมาธิหรือตัวสมถะเนี่ยในพุทธศาสตร์เนี่ยเมื่อไหร่ที่เราเอาจิตตั้งมั่นแล้วนะครับเป็นสมาธิแล้วเนี่ยจะต่อยอดขึ้นไปที่วิปัสสนาก็คือเห็นจิตเกิดดับในขันธ์ทั้ง4เพื่อ ได้ความรู้ที่จะหลุดพ้นออกจากวัฏสงสาร แต่ฝรั่งเนี่ยเขา พอใจแค่สมถะก็คือพอใจแค่ฌานที่4 หรือ พอใจแค่ต้องการเอาฤทธิ์ทางใจของสมาธิ ของพุทธศาสตร์แต่เขาเอาไปแต่งเป็นกฎแรงดึงดูดเอาไปแต่งเรื่องการจูนจิตของจักรวาลอันนั้นเป็นเรื่องของเขาเนาะแล้วก็แปะป้ายว่าเขาเป็นคนคิด ไม่ให้เครดิตของพุทธศาสตร์หรอกเนาะแต่จริงๆถ้าเทียบกลับมาเนี่ยมันคือตัวเดียวกันอย่างที่ผมตะกี้อธิบายเรื่องของฌานที่1 2 3 4ถามว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดเมื่อวานไหมว่ามันเป็นตัวภาษาอังกฤษ4ตัว G A V E ก็คือ G เนี่ยจริงๆมันรวมเป็น gave ใช่ไหมครับ G เนี่ยมาจาก gratitude หรือการสำนึกรู้คุณหรือคำขอบคุณนั่นเองนะครับคำขอบคุณมันคืออะไรก็คือคิดกุศลไง เห็นไหมคิดกุศลก็คืออะไรก็คือฌานที่1แต่เขาไม่คือ ปัญหาใหญ่ของเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยเมื่อไหร่ที่เขาไม่เริ่มที่เอาจิตมารู้กายนะ เขา จะมีปัญหาเรื่องของสมถะเนี่ยมันจะต่อขึ้นวิปัสสนาไม่ได้ แต่ อำนาจของสมาธิเขาใช้ได้ อันนี้มันเป็นจุดเสียเปรียบของเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะ แต่ในเรื่องของถามว่ามันได้ฤทธิ์ทางใจจริงไหมจากกฎแรงดึงดูดจริงเพราะอะไรก็เขาใช้เรื่องของสมถะหรือสมาธิไง ใช่ไหมครับคือตัว gratitude เนี่ยของกฎแรงดึงดูดเนี่ยหรือการน้อมไประลึกรู้คุณคนหรือขอบคุณหรือกตัญญูนั่นเองนะครับอันนี้คือความคิดบวก เห็นไหมถ้าเทียบแล้วก็คือตัวฌานที่1นั่นแหละนะครับเมื่อไหร่ที่ถ้าเทียบกลับไปที่ตัวสมาธิของพุทธศาสตร์นะครับเมื่อไหร่ที่เราจิตมารู้ลมหายใจใช่ไหมครับไอตัวความคิดที่เป็นอกุศลมันดับก็เหลืออะไรก็เหลือความคิดที่เป็นกุศลเห็นไหมฌานที่1ใช่ไหมครับแต่ฝรั่งเนี่ยเขา jump to the conclusion เลยกระโดดไปที่ ความคิดที่เป็นกุศลเลยนะครับตื่นเช้าขึ้นมาก็เขียนคำขอบคุณ100คำขอบคุณ เห็นอะไรไหมสิ่งที่จะได้ก็คือฌานที่1ไงแต่เขาจะไม่พูดถึงเรื่องของฌานนะเขาจะพูดถึงเรื่องขั้นตอนที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นของเขา อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อไหร่ที่มันได้ฌานที่1ใช่ไหมครับอันนี้ความสุขแบบขนลุกขนพองเลยปีติมันก็จะเกิดใช่ไหมครับเริ่มแล้วขบวนการเริ่มแล้วใช่ไหมครับ ต่อไป ไอตัว ปีติเนี่ยมันจะค่อยๆคลายตัวลง เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นขันธ์ไงมันมีสภาวะของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปนะครับ มันก็คลายตัวลงมาเป็นความสุขละเอียดนะครับอันนี้ฌานที่3เห็นไหม ช่วงของกฎแรงดึงดูดเนี่ย เวลาที่ความสุขมันเกิดนะครับและน้อม เขาจะน้อมจิตไปคิดในสิ่งที่เขาอยากจะมีอยากจะเป็น นะครับแล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์ 100% ก็จากชั้นที่3ก็ไปสู่ชั้นที่4ก็คือตัวอุเบกขาเวทนาเห็นไหมตรงกันเป๊ะ1 2 3 4ตรงกันเป๊ะนะครับ แต่กรณีที่จะต่อจากสมถะไปเป็นวิปัสสนาเนี่ย เขาทำไม่ได้ นะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะทำทั้งสมถะและวิปัสสนาเนาะคือต้องการที่มือหนึ่งเนี่ย ได้ความมั่งคั่งได้ความรวยได้การประสบความสำเร็จในชีวิตทางโลกเนาะ และอีกมือหนึ่ง มันก็ตอบไปที่วิปัสสนาก็คือตัวเห็นจิตเกิดดับในขันธ์ทั้ง4ต้องทำอานาปานสติ ในส่วนของพุทธศาสตร์เนาะ แต่ถ้าใครต้องการแก้ทรัพย์สินเงินทองต้องการความมั่งคั่งต้องการ ความสำเร็จในชีวิตต้องการคู่ครองอันนั้นก็แล้วแต่ตัวใครตัวมันเนาะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ทำทั้งสองอย่าง เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนาะจริงๆพรของเทวดาเนี่ยคือ ต้องการเกิดเป็นมนุษย์ และพบพระพุทธศาสนาเอาตอนนี้เราเป็นมนุษย์แล้วนะ และเราก็พบพุทธศาสตร์แล้วนะแต่เราทำแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งที่มัน คือเทวดาเขาก็ ทำจนเขาเบื่อแล้วก็มีความสุขจนเขาเบื่อแล้ว เคยรู้สึกอย่างนั้นไหมมันอาจจะรู้สึกไม่ได้นะครับเพราะว่าในภพมนุษย์เนี่ยมันมีทั้งทุกข์และสุขใช่ไหมครับแต่ในภพเทวดาเนี่ยมันมีแต่สุขไงสุขจนเบื่อ ท้าวสักกะเคยได้ยินไหมครับ พูดอีกชื่อหนึ่งพระอินทร์เคยได้ยินไหม สุขจนเบื่อ สุขจนไม่รู้จะสุขยังไงคิดอะไรก็อยากจะได้อะไรอยากจะเป็นอะไรอยากจะมีอะไรเทวดาเนรมิตได้หมดใช่ไหมครับ สุขจนเบื่อนะครับ แล้วทำยังไง ก็ มันมีพายกระซิบบอกท่านว่า ไอ้สิ่งหนึ่งที่สิ่งที่ท่านต้องการเนี่ยไม่มีใครให้ท่านได้นอกจากพระพุทธองค์ แล้วท้าวสักกะเนี่ยก็ ไป เนรมิตกายแล้วก็ไปกราบพระพุทธองค์นะครับ แล้วก็ถามสิ่งที่ต้องการในใจ อันนี้คนที่มันมีความสุขจน ไม่ใช่คนอ่ะเป็นท่านเป็นเทพท่านเป็นเทพนะครับ มันมีความสุข จนเบื่อ แล้วจะทำยังไง ถึงจะถึงในสิ่งที่ต้องการ <laughs> ทำยังไง คำตอบก็คือ สิ่งที่ต้องการเนี่ย ที่ท้าวสักกะหรือพระอินทร์ต้องการเนี่ย จะมีได้ เนาะก็ต่อเมื่อ ตัววิญญาณดับ โอ้โห ท้าวสักกะได้ยินคำนี้นะ มันกลายเป็น เข้าถึงภูมิธรรมโสดาบันเลย นะครับตอนนี้ ถามว่าท้าวสักกะหรือพระอินทร์เนี่ย ตอนนี้ยังเป็นเทวดาอยู่ใช่ไหมใช่ แต่ท่านได้ภูมิธรรมโสดาบันแล้ว แต่ชีวิตของท่านมันจะอยู่เป็นล้านล้านปีอ่ะ ก็คืออยู่จนเมื่อไหร่ที่ มันกายทิพย์มันดับไปอ่ะนะครับท่านก็จะนิพพานเพราะว่าท่านมีภูมิธรรมโสดาบันแล้ว แต่ตรงกันข้ามกับคนนะ คนเนี่ย เป็นภพที่ภพมนุษย์เนี่ยเป็นภพที่เทวดาเวลาท่านดับขันไปแล้วท่านต้องการมาเกิดเป็นคน แต่คนน่ะต้องการเป็นเทวดา ไอการใช้จิตเนรมิตหรือกฎแรงดึงดูดเนี่ย ก็คือต้องการที่จะไปเป็นเทวดานั่นแหละคิดอะไรก็อยากได้อย่างนั้น แต่ผมกำลังจะเสนอแนวความคิดว่า ก็เอามันทั้งสมถะและวิปัสสนาไปเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเทวดาที่สุดแล้วก็เบื่อความสุขท้าวสักกะ ยังหาด้นหาหนทาง ทำทุกอย่างเพื่อที่จะไปพบพระพุทธองค์เพื่ออะไรเพื่อต้องการรู้ว่าทำยังไงมันถึงเข้าสู่กระแสนิพพานได้ไง พุทธเจ้าว่า ก็ ตัวที่ต้องการเนี่ยที่ทางท้าวสักกะต้องการเนี่ย ก็คือดับตัววิญญาณ ก็เข้าสู่กระแสนิพพาน แต่จริงๆแล้วขั้นตอนมันจะง่ายกว่านั้นนะถ้าเราเป็นมนุษย์ เพราะอะไรเพราะมันมีขั้นตอนชัดเจนมากในอานาปานสตินะครับหรือกายคตาสติ คือถ้าเราศึกษาอริยสัจสี่นะครับ ที่ผมพูดถึงเรื่องของขันธ์ห้าเนี่ยมันอยู่แค่ในหมวดของทุกข์นะครับหมวดแรกเนาะแต่ในส่วนของตัวเหตุแห่งทุกข์กับไอตัวดับทุกข์นะครับตัวสมุทัยกับนิโรธเนี่ย มันเป็นส่วนของปฏิจจสมุปบาทสายเกิดและดับ นะแล้วก็ ตัวสำคัญที่สุดก็คือตัวมรรคมีองค์8แต่พูดคร่าวๆตอนนี้ก็คือว่ามรรคมีองค์8เนี่ยมันก็คือตัวรู้ถูกต้องนะครับรู้อะไรถูกต้องรู้อริยสัจสี่ถูกต้องเนาะ คิดถูกต้องนะครับพูดถูกต้อง ทำถูกต้องอาชีพถูกต้องเพียรถูกต้องสติถูกต้องสมาธิถูกต้องนะครับตะกี้รู้ถูกต้องไปแล้วเนาะ คิดถูกต้องคิดอะไรคิดละกามคิดละพยาบาทคิดละเบียดเบียน อันเนี้ยสองข้อแรกเนี่ยของมรรคมีองค์8เนี่ยคือองค์ปัญญาเนาะสองข้อเนาะ องค์ถัดมาเนี่ยก็คือพูดนะครับพูดถูกต้องทำถูกต้องอาชีพถูกต้องเนี่ยอันนี้เป็นศีล เนาะ เพียรถูกต้องสติถูกต้องสมาธิถูกต้องอันนี้เป็นสมาธิก็คือ3ย่อจากมรรคมีองค์8ก็ย่อเหลือ3ก็คือศีลสมาธิปัญญา แต่ในส่วนของ ตัว ในมรรค8เนี่ยจะเรียงจากปัญญาศีลสมาธิ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะการเทศครั้งแรก สาธยายเรื่องอริยสัจสี่เนี่ยเทศให้กับผู้ที่มีปัญญาฟัง แต่พอไปเทศให้กับในต่างระดับไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเกาะเกิดเรื่องของศีลสมาธิปัญญาแต่ว่าถามว่าเหมือนกันไหม เหมือนกัน นะครับเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของพุทธศาสตร์เนี่ยเราเป็นศาสนาของปัญญาเนาะ นะครับก็ วันนี้ก็ให้หลักไปแล้วนะครับ นะครับตัวศีลสมาธิปัญญาเนี่ยจาก8เหลือ3ใช่ไหมครับอกมรรคมีองค์8ก็เหลือ3ก็คือ ปัญญาศีลสมาธิหรือศีลสมาธิปัญญาย่อเหลือ2ก็ตะกี้ที่พูดก็คือตัวสมถะหรือสมาธิกับวิปัสสนาคือการเห็นจิตเกิดดับในขันธ์ทั้ง4นะครับเห็นเกิดดับในร่างกายนะครับความรู้สึก นึกคิดนะครับเมื่อไหร่ที่จิตมันหนีไปคิดคือมันดับจากกาย มันถึงไปเกาะในความรู้สึกนึกคิดใช่ไหมครับให้เราดึง กลับมาที่กายมันก็จะดับจากความรู้สึกนึกคิดจิตก็จะมาอยู่ที่กายอันนี้เราเห็นจิตเกิดดับนี่คือกระบวนการเห็นจิตเกิดดับเนาะ อันนี้คือภูมิธรรมโสดาบันเนาะแต่ถ้าเราต้องการแค่ ฤทธิ์ทางใจเราก็ปฏิบัติสมาธิไป นะครับแต่อย่างที่บอกเนาะอย่าโลภน้อยถ้าความโลภนั้นเป็นสีขาว นะครับก็เอาทั้งสมถะและวิปัสสนาไปเลย เนาะ <laughs> ก็ มีน้องท่านหนึ่ง ถามก็มาว่าอยากเรียนคอร์สแต่ไม่มีเงินโอ้ก็เรียนในไลฟ์เลยผมมาไลฟ์ให้ทุกวันนะครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ผมมีคลิป ที่อยู่ในช่องเนี่ยเป็นร้อยเป็นหลัก200คลิปเลยนะครับ ก็ไปดูได้เลยนะครับตามสบายนะครับไม่ต้อง ว่า ไม่มีเงินแล้วเรียนไม่ได้เรียนได้ ก็ขยันหน่อยเนาะ ไอการเรียนมันก็แค่การสรุป ให้ย่นระยะเวลาเท่านั้นเองนะครับ เนาะก็ยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับที่มาฟังนะครับแล้วไงเจอกันทุกวันช่วงประมาณ 5 โมงทุกวันนะครับ ก็ขอบคุณบ๊ายบายขอบคุณนะครับ